อุ้ยแซบ เอ๋ พรทิพย์ นุ่งบิกินี่แค่ท่านั่งยกขาช็อตแรกก็ตะลึงแล้ว ทำเอาอินสตาแกรมร้อนฉ่าขึ้นมาทันทีเมื่อคุณแม่ลูกสองสุดแซ่บ เอ๋ พรทิพย์ ภรรยาสุดที่รักของพระเอกหนุ่ม ป๋อ ณัฐวุฒิ ออกมาอวดความเซ็กซี่ขยี้ใจในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วสีสันสดใสเผยให้เห็นหุ่นแป๊บปังผิวพรรณขาวผ่องที่ต้องบอกเลยว่ากาลเวลาทำอะไรเธอคนนี้ไม่ได้จริง ฮ่าฮ่า โดย เอ๋ พรทิพย์ ได้โพสต์ภาพเซตนี้ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว aey_pornthip พร้อมแคปชั่น Happy New Year 2024 ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ ปีนี้ตั้งใจจะดูแลตัวเองให้มากขึ้น ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ กินอาหารที่มีประโยชน์และดูแลสุขภาพจิตใจให้แข็งแรง เพื่อที่จะได้มีแรงดูแลคนที่เรารัก และทำในสิ่งที่เรารักต่อไปค่ะ งานนี้ทำเอาแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยแซ่บของคุณแม่กันอย่างล้นหลามแถมยังมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาแซวกันยกใหญ่ไม่ว่าจะเป็น อ้อมพิยดา เมเฟื่องอารมณ์ กระแตสุภักษร และอื่นๆ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ที่ร้อนแรงและเซ็กซี่สมกับเป็น เอ๋ พรทิพย์ จริง ฮ่าฮ่า